อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมมาคำนวณสูตรใหม่ให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นสูตร ล่างนะ สูตรล่างสองชุดนะเป็นสูตรใหม่ นะคิดคำนวณลงให้งวดแรก นะครับ หลักสิบล่างนี้ตัวเดียวนะหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวจับคู่ชุดในแต่ละงวดได้ สองคู่ชุดแบบนี้เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกย้ำเตือนนะครับใครชอบสูตรใหม่ก็พิจารณาเอานะใครไม่ชอบก็ สามารถมองผ่านได้นะครับ สมาชิกนะสามารถมองผ่านได้ <coughs> สูตรที่สูตรนะครับที่ผมนำมาคำนวณให้นะ ใช้นะครับใช้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อผมไม่การันตีว่ามันจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่านะ ก็ให้ว่าเพื่อเป็นแนวทางถ้าชอบตัวเลขก็จัดถ้าไม่ชอบมองผ่าน เอามาดูฮะ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไปด้วยกันแล้วกันช่องแม่ถอนนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ เพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะครับ เอาสำหรับใครที่อยากเข้า <coughs> มาฟังคำเตือนกันก่อนนะ <coughs> คำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโอ้ พูดแล้วก็อันนี้ก็มาทิ่ม เหงือกโอ้ตาย พอจะไปหาหมอก็กลัวหมอ กลัวเหลือเกินการถอนฟันนี่ <laughs> เจ็บฟันลากฟันทิ่มเหงือกทิ่ม กระพุ้งแก้มโอ้ เอามาดูฮะ <coughs> สูตร นะล่างสองชุดนะครับ ล่างสองชุดคำนวณคิดคำนวณลงให้งวดแรกเด้อ นะ งวดแรกนะสูตรหลักสิบล่างได้เลขห้าหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับเก้าจับคู่ได้ห้าหกห้าเก้าก็ออก เออมันก็เขียนไปมั่วเนาะผมนี่เนาะ ดูดูมันออกห้าศูนย์ได้ไงมันออกห้าเก้าบ้าเอ้ยดู ห้าเก้า นะครับ <coughs> เลขศูนย์กับเลขห้านี่มันเอ้ยเลขเก้ากับเลขศูนย์นี่มันตรงเอ้ยมันคล้ายกันนะ <laughs> มันออกห้าเก้านะครับงวดแรก ที่ผมลงให้ ห้าเก้า นะครับ <coughs> ห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าอ่าถูกงวดแรกฮะ อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ เอามาต่องวดที่สองนะครับ <coughs> งวดที่สอง อ่าสิบล่างตัวเดียวเลขศูนย์ หน่วยล่างเจ็ดกับเก้า เอ้ยเจ็ดกับศูนย์นะครับ จับคู่ได้ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ศูนย์ผลออกศูนย์ศูนย์นะครับ ผลออกศูนย์ศูนย์ตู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 อ่ะ <coughs> ก็ถูกครับเป็นงวดที่สอง นะถูกเป็นงวดที่สอง <coughs> สิบหน่วยล่างนะครับงวดแรกนะครับคิดคำนวณลงให้เป็นงวดแรกนะครับ ชอบก็ค่อยนำไปใช้เด้อสมาชิกเด้อมีสูตรมีวิธีคิดนะครับ มีวิธีคำนวณนะครับกำกับให้ช่วงท้ายๆนะครับ ถ้าใครชอบเหมือนผมก็ชอบตัวเลขอะพูดง่ายๆนะครับก็ค่อยจัดถ้าไม่ชอบมองผ่าน อ่ะงวดที่สามอะ ส่วนหลักสิบล่างตัวเดียวเลขสาม หลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้สองกับห้า จากคู่ได้สองคู่ชุดฮะได้สามสองกับสามห้า ผลออกสามสองนะครับ <coughs> สามสอง นะครับ <coughs> ครับคู่ชุดนี้ <coughs> สามสอง ถูกเป็นงวดที่สาม อ่ะมาต่อกันงวดที่ สี่ นะครับ งวดที่สี่คู่ชุด ล่างสองชุดจับคู่ได้นะครับ <coughs> หลักสิบล่างนะครับได้เลขห้า หลักหน่วยล่างได้ห้ากับแปด นะจับคู่ได้ห้าห้ากับห้าแปด เอาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะฮะสมาชิกนะ เดี๋ยวผมดูก่อนมันออกอะไรกันแน่นี่ ห้าแปดหรือสามแปด เดี๋ยวผมดูในโทรศัพท์ก่อนนะโทษทีนะครับ นั่นออกสามแปดนะ ผมเขียนผิดเองนะโทษทีนะสมาชิกนะ อืมเอาอีกแล้ว ตัวนี้มันต้องเป็นเลขสามอืมสิบล่าง นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นสามไม่ใช่ห้านะครับ ผมเขียนผิดนะครับสูตรอะมัน สูตรอะมันมันมันถูกอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะไอ แจกสูตรนะแต่แค่ผมเขียน ตัวเลขผิดนะผมไปจำไอ้อะไรห้าสามมาจากไหนห้าสามมันออก เลขห้าเนี่ยหลักสิบล่างงวดเนี่ยมันไม่ใช่มันเลขสาม อืม นะครับ อ่า เสียเวลานิดหน่อยโทษทีนะครับ มันเป็นเลขสามไม่ใช่เลขห้า อืม มาตามนี้เลยนะครับ สิบล่างสามหน่วยล่างห้าแปดจับสามห้าสามแปดพนอกสามแปดนะครับก็ เข้าที่ ชุดนี้ <coughs> สามแปดนะครับ ถูก เป็นงวดที่สี่ ถูกเป็นงวดที่สี่ สูตรนี้ก็ลงให้งวดแรกเด้อสมาชิกเด้อลงให้งวดแรกงวดที่ผ่านมา <coughs> โอ้ตัวตีฮะ สิบล่างได้เลขหกฮะหน่วยล่าง ได้หนึ่ง กับสี่ นะครับจับคู่หกหนึ่งหกสี่พนอกหกหนึ่ง นะครับ งวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรกเด้อสมาชิกเด้อ ลงให้งวดแรกงวดที่ผ่านมา ก็เข้าหกหนึ่ง ครับ ที่สิบหน่วยล่าง อ่ะถูกฮะ เอางวดเอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะสมาชิกนะดูวิธีคิดวิธีทำกัน เดี๋ยววิธีทำ นะครับ <coughs> สิบล่างฮะสองตัว มาหนึ่งเอ้ยสิบล่างตัวเดียวนะครับ ก็นำหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสี่ครั้ง บวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง อาบวกกันได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่อาบวกกันดูแปดเก้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดหกลงท้ายเลขสาม สามหกลงท้ายเลขเก้าเก้าหกลงท้ายเลขห้า ห้าหกลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าลงท้ายเลข หกหกบวกสี่ หกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้าสิบล่างตัวเดียวห้างวดนี้ <coughs> หน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัววิธีทำนำหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวก สิบล่างหนึ่งครั้งบวก ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าบวกสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็บวก ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่นะครับ <coughs> อาบวกกันดูสี่หกลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกหกก็ได้หกหกบวกห้าลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่ลงท้ายเลขหกหกบวกเพิ่มไปสามได้เลขเก้าอ่ะงวดนี้หน่วยล่างหกกับเก้าสิบล่างห้า นำไปจับคู่กันนะสมาชิกนะ <coughs> ห้าสิบล่างตัวเดียวนะครับ หน่วยล่างหก กับเก้าจับคู่ ก็ได้สองชุดนะโอ้โทษทีฮะ โดนขากล้องเนี่ย <coughs> เสียงก็ไม่ค่อยดี ห้าหก ห้าเก้า สองชุดนี้จัด นะครับใครชอบนะใครชอบตัวเลข ใครไม่ชอบมองผ่านลงจริงให้งวดแรกนะครับงวดประจำวันที่สิบหก ทับสิบสองทับหกเจ็ดรอลุ้นกัน ห้ากับหกแต่ผมชอบท่าหกฮะไปชนกับ ตัวเด่นผมห้าหกอ่ะอันนี้คู่ชุดสองตัวล่างตรงนะครับสูตรใหม่ลงให้งวดแรกชอบจัดขัดผ่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ